รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ได้คีย์ D คีย์ G ครับ +2ก็
ค่ะ
เขียนว่า+2โอเคครับต่อไป
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันเนื้อมัน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ลดแน่
เนื้อมา
ลด
เพลงอะไรนะฮะ
สูงประมาณมารักทำไมตอนนี้
เพลงอ๋อ โอ้เพลง
เอาเนื้อมาครับ
จักรจันทร์ลูก กระเป๋าพี่อยู่ห้องนู้นวิ่งวิ่งวิ่งเอามา แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวน้องไปเอา
เปิดดิ
สูงมาก สูงสูงจริง
มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่เธอเสียฉันไป
ปิดเหรอปิดไปเลย
มันเสียงหายอ่ะตรงเนี้ยจริงๆ
โอเค
สูงสุดตัวนี้สูงสุดตัวดี
น้องร้องก่อนให้เรากินเลยร้องหา
เพลงนี้เหรอหมวยร้องไง
เขาออดิชั่นมาแล้วตอนออดิชั่นลบไปสอง
อ๋อน้องลิน
เอาเหรอ ก็การที่เขานั่นแหละ
ฮึบ นี่ค่ะ
อือหืออ่ะก็มี backing track กันนะ
backing track อันนี้มี
เบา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 ดนตรี
ไม่เคยรัก
ตั้งแต่ต้น
ครึ่งต้นอ่ะครึ่งต้นได้ป่ะ
ขึ้นต้น
ครึ่งต้นอ่ะได้
แสดงว่าหนูต้องลดเวลาร้องที่ร้องอยู่คือลดสองเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องลบ
ลบไปสอง
ลบสองเป็น TF ใช่ไหม
ค่ะลบสอง ค่ะเพราะเสียงหนูต่ำหนูร้องเสียง
โอเคไม่เป็นไรโอเค เก็บไปก่อน เอานะ
มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป
ไว้เชสทำเชสแข็งแรง
ทั้งแต่เสียงหาย ว่าเช้าหนูไปตะโกนร้องเพลงมาเสียงหายหมดเลย
ร้องมาก่อนค่ะ ทั้งครั้งอะไรนะ
ทั้งที่ฉันทุ่มให้หมดใจ แต่เธอกลับทิ้งมัน ไม่เคยรักไม่เคยนึกแค่กัน แล้วจะเอาอะไรกับฉันไม่รักกันแล้วยังจะห่วงทำไมไม่เข้าใจ
โอเคได้ เพลงนี้ไม่ได้มีอะไรต่ำเลยใช่ไหมฮะเพลงนี้มันไม่มีท่อนต่ำ
ไม่มีค่ะ
มันมี
ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ
ลงมามันมี
มัน
ตรงเพลงตรงไหนฮะ
ลงมา ตอนที่เขาร้องมา
เธอไม่เป็นอย่างฉันคงไม่เข้าใจ
เธอเป็น แต่ไม่ต่ำมาก
ได้ละโอเค
เขาได้
เพราะร้องคีย์นี้อยู่แล้วใช่โอเคได้ครับ
ค่ะ
นั่นก็สูงสุดเขาก็ต้องได้แค่ไฮซีแค่ไฮซีเพราะว่าเขาเสียงไม่หมด
แค่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคได้ อือ ฮึเดี๋ยวขยับให้เยอะนะ ขยับให้เยอะนะแล้วก็ มีเชสให้แข็งแรงกว่านี้นิดหนึ่งยังไม่แข็งแรง
ค่ะ
ได้เลย <coughs> ไป ได้
ใครต่อ
อันหนูเนื้อ
หนูหมดแล้วไงคู่จันไง อ๋อค่ะค่ะ
ครูอะไรครูปาน ครูแพน
มีค่ะหนูเอาไปแล้วค่ะ อ้าว
ครูแพน
พี่คะ
สอนใคร
แหม
ฮะ ฮะ
น้ำเสียงยัง น้ำร้องอะไร
คืนที่เราเต็มฟ้าค่ะ
ป่านมีนั่นหรือเปล่าน่ะมีสายบ้าง
มีค่ะ
G G G ใช่ G
ยัง น้องคีจีใช่ป่ะ
G ค่ะ ลอยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี
เพลง้
จะยังไม่มีวันนั้น
ปราโมทนะคะ เพลงผู้ชายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็จะฝัน
ต้นฉบับมัน
จะเฝ้ารอ รอคำว่ารัก
ขี้อะไรอ่ะ
คีต้องมีคี E
ที่มีให้เธอเท่านั้น
อันนี้คี G เพิ่มไปนิดเดียว
ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจ ที่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ
ก็ดีนะ
ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บหัวใจ มาใส่ใจ
ลองท่อนไหนดิ ที่ดูสดใสนั้นเป็นหนึ่งใจ
จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า
ดรีใช่ไหม
หนู มันแหบๆเลยค่ะ
เพราะมันต้องมี
คือตื่นมาสูงๆนี่
ตวัดขึ้นไป เรื่องที่ดูสดใสนั้น
ตกใจเสียง
ไหวว่ะ
จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอปกติหนู
นึกว่าเราเปลี่ยนโน้ตได้
เป็นโน้ตไปไม่เป็นโน้ตเป็นโน้ต
ร้อง
โอเค
จันทร์ที่ดูสดใสนั้น
แค่นี้
ไม่เป็นไร
โน้ตไม่ได้เดี๋ยวลองไปดู
ไม่นั้นไม่นั้นนะคะนั้น
เดี๋ยว เราไปดีไซน์ใหม่ได้
ลองไปดูลองไปดีไซน์ใหม่ลองไปดี
โอเคค่ะ
โอเคแต่คีย์เนี้ยน่าจะโอเคละ
ไซน์กันเอง คิดได้โอเคฮะ
เพราะคนสูงกว่านี้หนูก็ตายแล้ว
เสียงใหญ่มาก
แต่ขึ้นไปได้ตัวบีเลย
โอเค
ก็ มุกอะค่ะ
มุกมา
I believe อะ I believe มัน
I believe I believe in love.
สูงจัง อันนี้ของใครนี่
ผมครับ ลองซ้อมดูบ้างยัง
ลองแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ต่ำหนูว่าอันแต่ว่าตรงเนี้ยสูงมาก เดิน
ที่อะไรผ่านซีใช่ไหม
A minor ให้ G
I feel the heat surround me. I feel the beat surrounds me. Could this be for real? I wonder. It's something celebration. Now you're waiting for when angels fall in love.
เปลี่ยนไปเป็น F
Here I know that is sure. If this love will last for eternity, sets me on fire. I believe I in love and
เนี่ยค่ะมันลมมันหายอะค่ะ
มันยังไงเพลงนี้ลีดแล้วเดี๋ยวมันจะไปหา G ไปจะไป G อีกเหรอ ยังมีคีย์ G อีกเหรอ
มันมีปรับขึ้นไป
ไม่ป่าน
G อีกค่ะหลังจาก
หลังจากโซโล่แล้วเหรอ
ตอนหลังจาก
ตอนแรกเป็น C minor
แล้ว F แล้วเป็น G G D
D dog
อันนี้ยังไม่เปลี่ยน เนี่ยหลังท่อนบิดเนี่ย อีกทีนึงคุณต้องไม่เปลี่ยน
มันมีเปลี่ยนด้วยเหรอ
เนี่ยค่ะหลังจากเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนจากนี้เปลี่ยน
ยังไม่ดูคีย์ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลอง warm ดูก่อนเดี๋ยวขอลอง warm ดูก่อน
เขาเป็นเม็ด
เดี๋ยวจะดู อีกทีหนึงผ่านหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วสองคน
โอเค
งั้นเดี๋ยวให้อยู่นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรไปอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไป
นี่
ไปนักเรียนแยกไปกับครูป่านสองคน
มันเหลือห้องไหนบ้างอะ
เราไปดู
ไม่มีนะ
ไม่เหลือแล้ว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
หูป่านห้องนอนห้องอะไรแบบเขาหรูมาก
สอนห้องนอนเดี๋ยวมั้ง
ห้องนอนเขาหรูมากเลย
เดี๋ยวนะครูเก็บ
ดีมาก
มา
คุณนิดดันป่วยซะ
ป่วยอะไรไม่ป่วยป่วยเสียง ของปูนก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
ปูนง่าย
ปูนใช่ไหม
ครับผม
ปูนเป็นคนที่ไหนกรุงเทพป่ะ
กรุงเทพครับแต่แม่อยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋อเหรอ
ก็คือ
แม่เป็นคนเหนือป่ะ
ครับ
เหรอ
บ้านอยู่ตรงสถานีรถไฟครับ
อ๋อ
คือเอใช่ไหมของปูนอะ
ไม่รู้ครับ
เอป่ะ
คุณเล่นดนตรีป่ะหรือไม่ได้เล่น
เล่นครับเล่นได้ครับคือปกติเล่นกลางคืนด้วย ใช่ครับ
เล่นอะไรคุณเล่นอะไร
เล่นเป็น percussion ครับ hand sonic ครับ
อ๋อ
ใช่
ไอ้ที่เคาะตุ๊บๆนั่นด้วยป่ะ
คาฮองด้วยครับตอนแรกเล่นคาฮองแล้วก็ไปเล่น hand sonic เป็นไฟฟ้ามากขึ้น
อะไร hand sonic คือ
มันคือไอ้กลองที่มันเป็นกลมๆครับเหมือนบองโก้แต่แบบว่าเป็นไฟฟ้าที่แบบว่าตีเป็นกลองชุดได้
ดีมาก
ก็ตีไปร้องไปครับ
เพลงอะไรฮะ
ทุกอย่าง
จะทำทุกๆอย่าง
ที่ไหน
จะทำทุกๆทาง